ยายหอย ยายหอยมาเที่ยวตลาดต้นตาลนี่ต้นตาลอยู่ที่นี่นะ นี่ยายหอยเดินอยู่นี่ยายหอยหันหน้ามาสิ นี่ ถ่ายคู่ต้นตาลสิน่ะนะนี่ต้นตาลนี่ เออนี่ต้นตาลบอกที่ละว่าง
ต้นตาลวงวง
โอ้
แต่พอได้จะเขียนมือคนเมื่อบาท เลยตุ๊กตา
ออกจากบ้านเมื่อเดียวให้มันเหลือไม่ข้อ
เหลี่ยมหยาบๆไปเหรอ
มาเที่ยวตลาดกลางคืน ตลาดต้นตาลขอนแก่น นี่ได้ตัวใหญ่ๆมัน มาเที่ยว มาเที่ยวตลาดต้นมะตาล <laughs> มาเที่ยวตลาดต้นมะตาลกับยายหอยนี่ <laughs> เที่ยวตลาดใหญ่ ขายเสื้อผ้า เยอะแยะเลย ตลาดกลางคืนนะคะ มาเที่ยวขอนแก่นค่ะ ยายหอยมาตาลแล้วนะนี่นี่ตาลเลยนะนี่ตาล นี่ตาลเดี๋ยวจะถ่ายให้กันนี่ต้นตาลนี่ต้นตาล เอิญที่ละ
ต้นตาลต้นตาล มาถึงแล้ว
เอิญยายหวังด้วยนะ
หวงมันก็หวงต้นตาล เป็นหวง ร้านขนมปังนะอ่วงอร่อย นี่เจ้านี่อร่อย ต้นตาลต้นตาล
ขอบคุณ <laughs> แม่ขอบคุณหลายๆเด้อ
โซนอาหารโซนเสื้อผ้าตั้งไหนล่ะ เอาป้าปี้ไปไหน อยู่ไหนล่ะ ไม่เห็น
ไปนั่งจองโต๊ะก่อนบ่ ตรงกลาง
โซนอาหาร มันได้ส้มตำอันนั้นบ่แม่นบ่ อ่ะป๊าปี้ ป๊าปี้ บ่แม่นอันนี้บ่ นี่ทางพุ่นบ่ ซื้อของเยอะแยะเลย โซนอาหารมีอาหารเยอะแยะเลย มีส้มตำ
เหยียบปลา
ตำหอยแครงตำทะเล ตำทะเล ตำหอยแครง มาเด้อบีแซ่บแซ่บ
เออนี่วงแน่ บ่ได้หรอก
ใส่ ตัว
จำบ่ได้หรอกพี่ เปลี่ยนโชค
ค่ะ
ไป
อันนี้ก้อย แซ่บแซ่บแซ่บ เรามากินอยู่ที่นี่
น้ำตก น้ำผึ้ง
เจ๊หอย ไปสั่งเอาบนหน้าเมนูเขา แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วมาเด้อพี่น้อง แซ่บอีกแล้ว
บอกเลยว่าขวัญใจพอใจที่นางฟ้าหมาแมวพี่เอนี่คือเวลาเด็กวัยรุ่นนะคะผม
อันนี้อีกโซนหนึ่ง น่าเที่ยวมาก ขอนแก่นตลาดต้นตาล
ก็เลทไม่เกิน10 ชิ้นครับ
หมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง อืม